สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะ เจนก็ได้ทำคลิปสอนแบบทำ mock up ไปนะคะ ผลตอบรับก็แบบดีมาก คนแบบเหมือนน่าจะชอบกันอะไรแบบนี้นะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำกันอีกรอบนึงนะคะ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยมันจะต่างกับรอบที่แล้วตรงที่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราจะใช้เป็นแอปสำเร็จรูปในการที่แบบทำ mock up ขึ้นมา แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะทำกันด้วยไฟล์ของ mock up เลย แล้วก็จะทำใน Procreate กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องไปหาไฟล์ตัว Mockup มาก่อน ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาได้ที่เว็บของ Mockup World เลยนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิป แล้วเราก็โหลดเข้ามาใน Procreate นะคะ ก็จะได้ไฟล์หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเลย หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็กดเข้ามาที่แท็บของ Layer เพื่อที่เราจะมาลบลายน้ำของเขาออกก่อนเนาะ แล้วเราก็จะได้สำรวจด้วยว่า Layer ที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนที่เขียนว่า บี จี Color เนี่ยก็คือหมายถึงตัว background พื้นหลังของเราเอง ซึ่งเราสามารถเทสีอะไรก็ได้ที่เราเนี่ยต้องการที่จะให้ลงไปเป็น background ของเรา จินก็จะเลือกจาก palette ที่มีอยู่แล้วลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับเปลี่ยนกันทีหลังได้เนาะ แล้วเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ออกมาเลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไปเลือกที่ layer ของตัว Poster อันแรกกัน แล้วเราก็ insert รูปภาพเข้ามานะคะ อันนี้เป็น Poster ที่จีนทำไว้สักพักแล้วนะ ก็เอามาใช้ แล้วก็ insert เข้ามา หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะใช้ฟังก์ชันในการเคลื่อนที่ของมันนะ ก่อนอื่นเนี่ย เราก็จะต้องใช้ layer เป็น clipping mask นะคะ เพื่อที่จะให้ตัว Poster ของเราเนี่ย อยู่ในกรอบ Poster ที่เขาให้มาแล้ว แล้วก็หมุน แล้วก็จัดขยับให้เข้าที่นะคะ ตัว Poster ที่จีน import เข้ามาเนี่ย จะเน้นให้ตรงกับแถบด้านล่างของ Poster หลังจากนั้นเนี่ย เราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Warp นะคะ ดับเบิลยู เอ อาร์ พี เนี่ย ในการช่วยขยับจุดต่างๆของตัว Poster ให้เข้ากับรูปที่เขาตัวอย่างที่เขาให้มาเนาะ ก็เน้นตามจุดก่อน จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆขยับตัว Poster ให้เข้ารูปนั่นเอง ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการจัดรูป ทีนี้เนี่ยเราก็จะทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัว Poster ไว้ข้างๆเหมือนกันเลย ก็คือเราจะใช้เป็น Layer Clipping Mask ในการทำ ก็คือ insert รูปเข้ามานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำเหมือนกับขั้นตอนครั้งที่แล้วเลย นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีเปาะข้างบนที่อยู่ตรง Poster อยู่ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ที่ Change Curve Layer ตรงนั้นเลยที่เรา select อยู่นะคะ แล้วก็ลากสีที่เราต้องการมา เน้นแบบแนะนำก็คือเข้มกว่าตัว Poster นิดนึงให้เป็นแบบเงาอะไรแบบนี้เนาะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมาเปลี่ยน background อีกรอบนึงให้ถูกใจเรานั่นเอง จริงๆ จีนชอบที่จะให้ตัว background เนี่ยค่อนข้างเข้มกว่าตัวเอ่อตัว Poster เรานะคะ รู้สึกว่ามันจะทำให้แบบ Poster เราค่อนข้างที่จะเด่นขึ้นเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ตัว Mock up เนี่ยออกมาเป็นแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับไฟล์รูปแบบอื่นได้เหมือนกันเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนะคะสำหรับการทำ Mock up รูปแบบที่สองนั่นเอง ก็ถ้าเพื่อนชอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ให้ทำคลิปแนวนี้อีกได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย